มะละกอตัวผู้จ้ะ นุ่งผ้าถุงด้วย เห็นไหม นุ่งจนผ้าถุงปิ้นมาแล้ว นี่ ดูลูกมะละกอ ห้อยใช่ ห้อยยาวเลย มะละกอตัวผู้ เห็นดอกไหม ดอกตัวผู้ มะละกอตัวผู้ นุ่งผ้าถุง นุ่งผ้าถุงไม่ออกตัดยอดซะเลย ออกลูกมาได้แบบนี้ นู้นต้นหนึ่ง ต้นนู้นดก ต้นนู้นหวานเจี๊ยบเลย แล้วก็ ตัดยอดนุ่งผ้าถุงก็แล้ว ไม่ออก ตัดยอด ตัดยอด ออกไปท่อนนะ ดกเหมือนกัน ดกเหมือนกัน น่ะ ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เต็มต้นเลย หลังบ้าน มีลูก ลูกอะไรล่ะ ลูกอะไรล่ะ ลูกอะไรล่ะวะ ลืม ลูกอะไรล่ะ ช่วยกันนึกดิ ลูกอะไร ลืม ขี้ลืม ช่วยกันนึกหน่อย ลูกอะไร ลืม เอ๊ะ อะไรล่ะ ที่เขากินกับขนมจีนน่ะ ลูกสาวปลูกไว้แน่นอึดเลย แน่นมาก อะไร